สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้กัญชาในเชิงการแพทย์นะคะ หลายประเทศทั่วโลกเริ่มนำกัญชามาใช้เพื่อรักษาผู้ป่วย เนื่องจากมีข้อมูลถึงการศึกษาถึงประโยชน์และโทษของกัญชามากขึ้น และพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการอนุญาตให้ใช้กัญชาในเชิงการแพทย์ โดยนำประโยชน์จากกัญชามาใช้ และสารออกฤทธิ์ที่มีอยู่ในกัญชาได้แก่สาร ที เอช ซี และสาร ซี บี ดี โดยสารสองตัวนี้จะออกฤทธิ์แตกต่างกันค่ะ โดยกลุ่มอาการที่ได้ประโยชน์จากการใช้กัญชาได้แก่ อาการกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคลมชักที่รักษายากในเด็ก หรือโรคลมชักที่ดื้อยา และภาวะปวดปลายประสาทค่ะ การใช้กัญชาเพื่อมารักษาโรคเหล่านี้ เราจะไม่ใช้กัญชาเพื่อเป็นทางเลือกแรกในการรักษา แต่จะใช้ก็ต่อเมื่อใช้วิธีการรักษาอื่นแล้วยังไม่ได้ผล โดยจะให้กัญชาเพื่อเป็นการรักษาเสริมในการรักษาวิธีปกติค่ะและอีกกลุ่มที่น่าจะได้รับประโยชน์จากกัญชา แต่ต้องอาศัยข้อมูลการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมได้แก่ การควบคุมอาการสั่นในผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน โรควิตกกังวล ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย และผู้ป่วยที่ต้องดูแลแบบประคับประคอง สำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่มีอาการปวด แต่รักษาด้วยวิธีอื่นมาแล้วยังไม่ได้ผล สามารถให้กัญชาเพื่อเสริมการรักษาด้วยวิธีปกติได้ แต่ต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ผู้ทำการรักษาค่ะ กลุ่มบุคคลที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้กัญชาได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี เนื่องจากกัญชาจะขัดขวางระบบความจำ ทำให้ความสามารถในการจดจำ การเรียนรู้ และการรับรู้ลดลง ส่วนผู้สูงอายุอาจทำให้เกิดพิษจากกัญชาได้มากกว่าคนที่มีอายุน้อยค่ะ สอง สตรีมีครรภ์ ผู้ที่ใช้กัญชาระหว่างตั้งครรภ์ อาจทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด ทารกที่คลอดออกมามีน้ำหนักตัวน้อย และมีพัฒนาการช้า ส่วนสตรีที่ใช้กัญชาระหว่างให้นมบุตร อาจทำให้สาร ที เอช ซี นั้นขับออกมาผ่านทางน้ำนม และทารกที่ได้น้ำนมที่มีสาร ที เอช ซี นั้น จะทำให้มีพัฒนาการช้ากว่าเด็กคนอื่นค่ะ สาม ผู้ป่วยโรคตับ ไต โรคหัวใจและหลอดเลือด ไม่ควรใช้กัญชาร่วมด้วย เนื่องจากทำให้อาการของโรคแย่ลง และ สี่ ผู้ที่ต้องทานยาโรคประจำตัว ได้แก่ ยาละลายลิ่มเลือดวาฟาริน ยาหัวใจเอมิโอดาโรน ยาไทรอยด์เลโวไทรอกซีน ยากันชัก และยาต้านซึมเศร้า ผู้ที่ใช้ยาเหล่านี้ไม่ควรใช้กัญชาร่วมด้วย เนื่องจากอาจเกิดพิษต่อยาได้มากขึ้นค่ะ ส่วนอาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้บ่อยในคนที่ใช้กัญชาได้แก่ อาการสับสน ประสาทหลอน ง่วงซึม ส่วนอาการอื่นๆที่อาจพบได้ เช่น ใจเต้นเร็ว ใจสั่น ความดันขึ้นสูง มึนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน และกระวนกระวาย หากมีอาการเหล่านี้ให้หยุดใช้กัญชา และถ้าหากมีอาการรุนแรงมากขึ้น ให้กลับมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถสอบถามมาได้ทางเพจ Vichaivej หรือสามารถสอบถามได้โดยตรงที่กรมสุขภาพจิต สายด่วนปรึกษากัน หนึ่งหกหกเจ็ด เพื่อให้คำปรึกษาในการใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์จากกัญชาและกัญชงอย่างถูกต้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ